สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้ มาดู พระ กรุวัดมหาวันนะครับวันนี้เอาแสงธรรมชาตินะฮะ เผื่อมองเห็น เส้นน้ำตกเหมือน ท่านอาจารย์ ผู้เล่นพระมาก่อนเขาเล่าว่ามีเส้นน้ำตกวันนี้มาดูกันนะครับ นะฮะธรรมชาตินะฮะ ก่อนจะไปดูเส้นน้ำตกก็ดูหินก่อนนะครับ ดูหินก่อนนะครับหินคือตัวชี้วัดอายุพระนะครับ นะฮะ ไหล่ กล้ามขยักนะฮะลำแขน อุ้งมือนะครับ พระพิมพ์ใหญ่นะครับ หูลงตรงนะฮะพิมพ์ใหญ่นะฮะตรงนะฮะถ้าพิมพ์เล็กก็แบบนี้นะฮะออกไปแบบนี้นิดนึงนะฮะ นะครับ แขนนะฮะ เห็นไหมฮะ ลักษณะเขานะฮะ นะครับเหลี่ยมดูเหลี่ยมพระเขานะครับนะฮะดูเหลี่ยม นะฮะ นะครับ นะครับ ดูหน้าหลวงปู่หน่อย ขยายได้อีกไหมนี่นะครับ นะฮะใกล้ๆหน่อยนะฮะ นะครับ นะครับ นะฮะ นะครับ นี่คืออะไรไขพระนะครับนวลตานะครับ นี่ฮะไขเคลือบนะฮะนะฮะเคลือบ นะครับ ตรงนี้เอาไม่ออกนะฮะ นะครับ เหลี่ยมจมูกนะฮะปาก นะฮะ นะครับ เอาแสงธรรมชาตินะฮะพอเอาดูเส้นน้ำตกกันดีกว่านะฮะน้ำตก นะครับน้ำตกจริงหรือเปล่านะครับดูนะฮะเห็นไหมฮะ ตามเขาว่ามา ขยายยังไงถึงจะชัดนี่แป๊บหนึ่งนะครับ เอานะครับโอเคไหมครับ อันนี้น่าจะขยุกขยิกหน่อยนะคลิปนี้นะฮะต้องขยาย นะฮะเห็นไหมฮะเส้นน้ำตกก็น้ำตกตามนะฮะ นะครับ นะครับ นะครับหน้าพระพิมพ์ใหญ่ ด้านบนเขานะครับ อันนี้ นะฮะอาจจะ ไม่ตรงกับภาพเพราะว่าผมเป็นคนล้างอาจจะ ทำเหลี่ยมเขาผิดไว้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ ยังไม่ชี้ชัดนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ เอาที่เท่าที่มองเห็นนะครับ นะครับ นี่คือธรรมชาติของ พระกุวัดมหาวัน นะครับ นะฮะความแห้งความสุขของเม็ดหิน นะครับเหลี่ยม นะฮะ นะครับ ด้านหลังนะฮะ นะครับ องค์นี้หลังสวย นะฮะ นะครับ นะฮะ หินสุกและจะหลุดเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับ หลุดเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ เนื้อจัดไหมฮะ จัดจ้านนะฮะ สวยด้วย นะครับ นะครับ ความคมนะฮะเห็นไหม เหลี่ยมคมขึ้นไปคมไปถึงไหนเห็นไหมฮะคม แล้วก็เหลี่ยมเห็นไหมเหลี่ยม เขา ทำขยักทำซุ้มนะฮะ อันนี้ฝังไปครึ่งแขนนะฮะปกติอยู่นี่นะฮะนี่ เซาะได้แค่นี้นะฮะ นี่เห็นไหมครับ เอาไม่ออกนะครับ นะครับ นี่คือพระรอดพิมพ์ใหญ่ กุวัดมหาวันนะครับ นะครับ อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่อีกองค์หนึ่ง นะครับ แสงธรรมชาตินะฮะ แสงธรรมชาติต้องดูธรรมชาติออกสิ ใช่ไหมครับ นะฮะ นะครับหิน นะฮะ นะครับฐาน องค์นี้ฐานไม่พับเห็นไหมเนี่ย มันได้ถูกดันตรงนี้นะฮะยังเป็นร่องยาวเห็นไหมครับ นะครับ พระน่าจะออกฝั่งนี้นะฮะพลิกยังไงแป๊บนึงนะครับ พลิก อย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะพลิกอย่างนี้ป่ะครับกด หน้าพระด้านนี้ก็จะมีรอย นะฮะ ใช่ไหม โอ้ด้าน ถ้าพลิกอย่างนี้ด้านนี้ต้องเป็นรอยใช่ไหมเป็นรอยใช่ไหมครับเพราะด้านนี้ขึ้นก่อนใช่ไหมครับ นะฮะสมมุตินะฮะ เนี่ยขึ้นก่อนเป็นรอยด้านหลังขึ้นยกแล้ว นะครับเป็นรอย นะครับ เหลี่ยมหูพิมพ์ใหญ่นะครับถึงนี่นะฮะถึงสุดนะฮะ ส่วนนี้โค้งลงไปสุดนะฮะสุดพื้นนะครับ นะครับมองตามนะครับนะฮะ นะครับ นะลงมาปุ๊บถึงเราค่อยนี้นะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับ กล้าม นะครับ ลักษณะแขนจะทิ้งชันกว่าพิมพ์เล็กนะฮะช่วงนี้นะฮะชันกว่า พิมพ์เล็กจะนอนเข้าไปก่อนนะฮะอันนี้ทิ้งลงมาก็ชันกว่า นะครับลองสังเกตนะครับ จมูกหลวงปู่หลายชั้น กดหลายครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลักษณะ จะซ้อนๆกันนะครับปากน่ารักมากนะฮะ กลายเป็น มีฟันกระต่ายนะฮะหลวงปู่นะฮะคาง ชอบองค์นี้นะครับ นะฮะ ชอบองค์นี้ที่สุดนะฮะดูเหลี่ยมหูนะครับ พิมพ์ใหญ่จะลงอย่างนี้นะฮะนะครับ ถ้าพิมพ์เล็กจะโค้งนิดหนึ่งโค้งนะฮะเหลี่ยม ลึกนะครับลึกนั่นจากเหลี่ยมนี้เข้าไปนะฮะดูนะความกว้างนะฮะลึกนะครับหูใหญ่ มองนี้เหมือนไม่ลึกนะฮะสังเกตเหลี่ยมนี้นะครับ เหลี่ยมนี้แล้วลึกลงไปนะครับโอเคนะครับ นะฮะเห็นไหมเหลี่ยมเขาแกะ มุมนี้เห็นไหมฮะเหลี่ยมจากสันนี้มันจะ slope เข้าไปในนู้นนะฮะลากขึ้นมานะฮะลากขึ้นมานะครับ ไม่ลงตรงนะฮะเอาเหมือนเหลี่ยมนี้เห็นไหมลากลงมานะครับลากลงมานะครับ นะฮะลากลงมาอย่างนี้นะครับ เหลี่ยมลักษณะเหลี่ยมนะฮะดูไว้เลยนะครับ นะครับ นะฮะเซาะไปเห็นไหมเหลี่ยม ใบโพก้านโพชัดเจนนะครับเห็นไหม นะครับนี่ก้านโพนะครับ โอเคไหมครับ นี่คือพระรอดพิมพ์ใหญ่เอาพอสังเขปนะฮะ นะครับ พระมีหินถึงจะถึงยุคนะฮะนะครับ ไม่มีหินก็พิจารณา ดูดีๆก็แล้วกันนะครับคือ อันนี้เราก็ไม่ได้ก้าวก่ายกันดีกว่านะครับคือทางใครทางมันนะครับ นะครับ นะครับ นะครับผม ขอบคุณอย่างยิ่งผู้ที่กดติดตามนะครับนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับคุณพี่ท่านหนึ่งโอ้แนะนำว่าเสียงเบา เสียงเบาเสียงเบานะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับ ดังหรือยังครับตอนนี้ <laughs> นะครับนะฮะดูเหลี่ยมใบโพนะฮะเห็นไหมเหลี่ยมเขานี่ก้านนะฮะพระพิมพ์เล็กนะครับ นะครับ นะครับเห็นไหมรอยหัก ช่วงที่หักนี่เป็นสีส้มนะฮะสีส้มเห็นไหม นะฮะสีส้มกำลังขึ้นนะฮะเห็นไหมครับ นะครับ นะฮะ พระองค์นี้ชอบนะฮะ เขาเคลือบด้วย สารอะไรหรือ ไข อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือเป็นเพราะ ธรรมชาติสร้างมาก็แล้วกันนะครับนะฮะสีทอง สีออกเหลืองๆ ใสๆเหมือน มองเข้าไปได้นิดหนึ่งอะฮะมองใสๆนะฮะคล้ายๆประมาณนั้นนะครับตา หลวงปู่นะฮะ ตาบนมีขีดตาด้วยมีเปลือกตาบนฮะตาล่างนะฮะ จมูกสามเหลี่ยมนะฮะ ปากนะฮะชานจมูกก็มีเห็นไหมครับ นะครับหูลักษณะหูพิมพ์เล็ก นะครับขยายหน่อยได้ไหม นะครับขยายหน่อย ขยายหน่อยขออนุญาตนะฮะ นะครับ เมื่อกี้พูดถึงหูพิมพ์ใหญ่ไปแล้วที่บอกลงตรงๆอย่างนี้นะครับพิมพ์เล็กเขาจะโค้งนิดหนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะ นะฮะลักษณะเขานะครับ นะฐานหูติดตรงนี้นะครับ นะ ลึกนะครับลึกนี่หูถึงนี้เลยนะฮะฐานเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ หูพิมพ์เล็กนะครับ นะครับ โอ้ยไม่ชัดเลยเปิดไฟให้คุณพี่ดูหน่อยว่าสีเหลืองเป็นยังไง นะครับ นะฮะจะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับ นะครับ พอโดนไฟแสงสะท้อน นะครับ นะฮะเห็นเหลี่ยมหูนะครับเอาไกลกันแล้วกันนะครับ ดูมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ติด องค์หลวงปู่นะครับ นะฮะ แก้มนะฮะปากจมูกนะครับ นะครับ นะฮะเห็นไหมฮะเคลือบ นะฮะ นะครับ นะครับ ดูก้นหน่อยฮะนะฮะก้นหลวงปู่ขออนุญาตนะหลวงปู่นะฮะ นะฮะไหลอาบไปถึงก้นเลยฮะ นะครับ หินนะครับพระมีหินนะครับหินเกิดนะครับ หินเกิดนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับหิน นะครับ นะครับก็ น่าจะครบถ้วนนะฮะน่าจะครบถ้วนบริบูรณ์เลยนะครับ นะครับ นะความคมนะฮะคม นะครับ นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ นะครับ สวัสดีครับ